สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเซลล์กุ๊กนะคะ ประจำกาฬสินธุ์ง่วนเชียงสาขาหนึ่งนะคะ วันนี้จะมีรถมานำเสนอค่ะ วันนี้จะเป็นรถ Toyota Revo นะคะ เป็นตัว double cab หรือว่าตัว 4 ประตูของเรานี่เองนะคะ คันนี้จะเป็นรถสีเทาค่ะ รถปี 2016 ค่ะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 580,000 บาท แต่วันนี้เราจะมาเสนอโปรนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปของเราวันนี้เราลดให้ไปเลยทันที 30,000 บาท พร้อมช่วยผ่อนงวดนะคะ นานถึง 12 เดือนนะคะ เดี๋ยวไปดูรอบคันกันเลยค่ะ กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ สีแท้สีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ดูแลรักษาง่ายค่ะ คันนี้เขาจะแต่งแม็กมาให้สวยนะคะ จะเป็น ยางขอบ 18 นะคะ แต่งแม็กซิ่งแม็กสวยเลยนะคะ กระจกมองข้างก็จะเป็นกระจกมองข้างโครเมียมนะคะ รถคันนี้นะคะเหมาะสำหรับทุกกลุ่มอาชีพนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะประกอบอาชีพอะไรนะคะทำไร่ทำสวนขายของเกษตรกร ขายของออนไลน์นะคะ ก็สามารถออกรถกับกาฬสินธุ์ง่วนเชียงของเราได้ค่ะ ไม่ต้องมีคนค้ำใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นรถตัว E ค่ะ จะเป็นตัวรองท็อป จะเป็นสีเดิมสีแท้จากโรงงาน คันนี้เขาจะโหลดต่ำมาให้เล็กน้อยภายในของเราก็จะกว้างขวางนะคะ เหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัวสำหรับคอนโซลภายในนะคะ จอนะคะจะเป็นจอสัมผัส และก็มีปุ่มควบคุมที่พวงมาลัยนะคะ ข้างในกว้างนะคะ ข้างในกว้างเหมาะกับรถครอบครัวนะคะ มีลูกมีหลานคนเฒ่าคนแก่ขึ้นง่ายลงสะดวกนะคะ รถคันนี้จะเป็นเกียร์แมนนวลนะคะ จะเป็นระบบ 5 เกียร์ค่ะ เบาะของเราจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ระบายความร้อนได้อย่างดีค่ะ ขับไม่อึดอัดนะคะ สามารถขับสบายนะคะ ไม่ปวดหลังไม่ปวดเอวเนาะสำหรับผู้หญิงของเราก็ยังนั่งสบายขับได้สะดวกสบายเลยค่ะ เบาะของเราก็จะสามารถปรับเบาะได้นะคะ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูที่ห้องเครื่องนะคะ รถคันนี้นะคะ รถคันนี้จะมีระบบเบรก SBS ห้องเครื่องหน้าเดิมเครื่องดี รับรองไม่มีรถตำรถชนแน่นอนค่ะ ออกรถที่กาฬสินธุ์ง่วนเชียงของเรานะคะ รับประกันเครื่องยนต์ให้ 1 ปีค่ะ แคมเปญสำหรับวันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เรามีส่วนลดให้เลยทันทีนะคะ 30,000 บาท จากราคา 580,000 บาท เหลือแค่ 550,000 บาท ฟรีดาวน์นะคะ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว ไฟแนนซ์เงื่อนไขง่ายค่ะ ก่อนที่เราจะมอบรถให้กับคุณลูกค้านะคะ เราจะเปลี่ยนถ่ายแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องให้กับคุณลูกค้า ฟรีดาวน์ฟรีค่าจัด ฟรีค่าดำเนินการนะคะ แถมฟรีประกันภัยพรบค่ะ ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยค่ะ ประกันเครื่องยนต์ให้ 1 ปีค่ะ เต็นท์ของเรานะคะหาง่ายๆค่ะ อยู่ติดข้างศูนย์โตโยต้าป้ายแดงกาฬสินธุ์ค่ะ ทางไปบิ๊กซีแมคโครกาฬสินธุ์ของเรานี่เองค่ะ ถ้าใครสนใจคันนี้หรือว่าสนใจคันอื่นๆ หรือรถรุ่นไหนนะคะ ก็สามารถติดต่อกุ๊กได้ที่เบอร์ 094-916-1466 ค่ะ 0898622047 เป็นเบอร์ของผู้จัดการหนึ่งค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องกุ๊กก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ว่าจะมีรถรุ่นไหนมานำเสนอและโปรโมชั่นดีๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ